ใช่ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคุณอมรรัตน์นี่คือเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณดนัยคะ สวัสดีคุณฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ นะคะ คุณผู้ชมทาง Spring News ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้วันศุกร์ค่ะ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand สุขสำราญไหมคะ
แห่งชาติทั้งทีไม่สำราญก็คงไม่ไหว
ค่ะ อ่ะ
เอาละครับเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand วันนี้นั้นนะครับอาจจะมีสัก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 สามข่าวกระมังสักสักสามเรื่องกระมัง
สามข่าว ที่เราจะ หยิบมาพูดคุย
อย่างเช่นเรื่องน้องตั๊นยอมถอยแต่ข่าวไม่จบทำไมจึงไม่จบสักครู่
สักครู่รอติดตาม
เรื่องที่สอง
ค่ะ
เรื่องที่สองเราจะคลี่รายชื่อพรรคการเมือง
อืม
ที่ยอมเข้าสู่เกมของคสช.
ค่ะ
ยอมที่จะส่งคนเข้าร่วมไปนั่งในสภาขับเคลื่อนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย
สภา ขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศ ใช่หรือสปทนั่นเองที่เขาจะให้แต่ละพรรคการเมืองส่งตัวแทนเข้าไปร่วมด้วย
ในวันนี้จะคลี่รายชื่อพรรคการเมือง
พรรคไหนส่งใครหน้าตาเป็นอย่างไร
พรรคไหนยอมเข้าสู่เกมคสช.
แล้วพรรคไหนไม่เข้า
และพรรคนั้นส่งใคร ร่วมเป็นสปช.สักครู่เดียว
สักครู่จะมาขยายผลในเรื่องนี้ค่ะ อีกเรื่องนึง
ประเทศไทยเข้าสู่โหมดปฏิรูปใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะช่วงนี้ช่วงการปฏิรูป
ใครๆก็บอกว่าต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราจะได้ยินกันบ่อยค่ะ ปฏิรูปเพื่อ
ผม
ประเทศ
จะไหลตาม
ค่ะ ยังไงคะ
ไหลตามกระแสปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
อืม คือ
ขณะที่ปฏิรูปพรรคการเมืองปฏิรูปนักการเมือง
อืม
ปฏิรูปเศรษฐกิจ
ค่ะ ก็หลายด้านนะ
ปฏิรูปการศึกษา
โอ้ ทุกด้าน
ประทานโทษฮะด้วยความเคารพฮะเรื่องด่วนเรื่องด่วนอาจจะด่วนที่สุดนะครับ
ค่ะ
น่าจะทำก่อนและน่าจะทำได้เร็ว
คืออะไรคะ
ปฏิรูปองค์กรอิสระ
อ๋อ ก็มีคนพูดกันอยู่เหมือนกันนะ
ปฏิรูปองค์กรตามรัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญ ค่ะ
ปฏิรูปองค์กรตุลาการ
อืม โอ้ อันนี้เรื่องใหญ่นะ เรื่องใหญ่นะ
นะ และและองค์กรแรกเลยที่เสนอให้ปฏิรูป
ก็คือ
เอาไว้ตอนท้ายรายการ
เฮ้ยมาเฉลยนะคะ ไหนๆจะปฏิรูปใช่ไหม
จะเฉลย ไหนๆจะปฏิรูป
ไหนๆจะปฏิรูปก็ให้เบ็ดเสร็จสะเด็ดน้ำกันไปเลย ทุกเครือข่ายทุกองค์กรทุกภาคส่วน
เพราะ เพราะองค์กรอิสระ เพราะองค์กรตามรัฐธรรมนูญเพราะองค์กรตุลาการ ทำหน้าที่ชี้เป็นชี้ตายทางการเมือง
อืม ประเทศนี้ไง
ถูกไหม
ชี้เป็นชี้ตายประเทศนี้ไง ใช่ค่ะ
ใครก็แล้วแต่ที่ทำหน้าที่ชี้เป็นชี้ตายชาวบ้านชี้เป็นชี้ตายประเทศชี้เป็นชี้ตายระบบนะครับ
อืม
โดยหลักการ
ค่ะ
และมันควรจะเป็น
ก็คือ
เนื้อตัวคุณต้องต้องต้องหมดจดนิดนึง
สะอาดโปร่งใสบริสุทธิ์ผุดผ่อง
เหมือนกับกรณีที่คุณเหมือนใครก็ตามเหมือน เหมือนใครก็ตามที่จะขึ้นไปนั่งบนธรรมาสน์แล้วก็เทศสอนปลดสัตว์ใครต่อใครมากมายไก่กองเป็นคนดีนะเป็นคนดีนะเป็นคนดีนะ
ชีวิตต้องไม่เคยด่างพร้อยนะ
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อเหรอคะแหมนึกว่าต้องขนาดนี้
ไม่ถึงขนาดนั้น ก่อนที่จะก้าวขึ้นธรรมาสน์กรุณาล้างตีนเออโทษโทษโทษล้างเท้าเสียก่อน
ถูกต้อง
ล้างเท้าให้สะอาดหมดจดเลย
ถูกค่ะ
จากนั้นจึงก้าวขึ้นไปนั่งบนธรรมาสน์แล้วก็เทศโปรดสัตว์ทั้งหลาย
เทศให้ผู้คนได้รับฟัง โพสต์ค่ะ ให้ผู้คนได้รับฟัง <chuckles> อืม
เพราะว่าเวลาขึ้นไปนั่งบนธรรมาสน์นะครับแล้วเทศ สั่งสอนชาวบ้านนะครับ ตีนไอ้โทษโทษเท้ามันต้องโผล่บ้างนะครับถ้าคุณไม่ล้างเท้าก่อนขึ้นไปนั่งบนธรรมาสน์เนี่ย
ค่ะ
คนที่พนมมืออยู่หน้าธรรมาสน์เนี่ยมันเห็นคราบใคร ได้เห็น ขี้โคลนเกาะที่ ที่เท้า มันจะรู้สึกอย่างไร
เออ มันก็จะแปลกๆนิดนึง มันก็จะเอ๊ะ
แปลกๆนะ
จะมั่นใจไม่มั่นใจกับสิ่งที่เทศด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวจะโยงไปถึงนั่นเลย
นี่ก็คือนี่ก็คือเรื่องที่สาม
ค่ะ
องค์กรไหนเป็นองค์กรแรกที่เราอยากจะเสนอให้ปฏิรูป
รอฟัง
เสนอให้ล้างเท้าให้เบ็ดเสร็จให้หมดจดเสียก่อน สักครู่เดียวครับ
อืม ยังไม่เฉลยตอนนี้นะรอติดตามกันไป
ยังไม่เฉลย
เดี๋ยวจะได้ทราบกันนะคะ เป็นสามประเด็นที่เราจะหยิบยกมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ
อ้อ เมื่อวานผมเจอเสี่ยเช
อืม
เขาถามถึงแมวสาว
ค่ะ
ผมตั้งฉายาให้เลยเชแพทริออต
อ๋อ โอ้ย หายไปนานมากนะเสี่ยเชเนี่ย
เสี่ยเช
อืม
เช ซี ที เอ็กซ์ เก้าพัน จำได้ไหม
ใช่หายไปนานมาก ซี ที เอ็กซ์ เก้าพัน เนี่ยแหละหายไปนานมาก
อ้าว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  กระซิบนิดนึงที่ผมเล่าไปถึงเสี่ยเชก็เพราะว่า สนามบินสุวรรณภูมิเขากำลังจะซื้อเครื่องเอ่อตรวจจับวัตถุระเบิดตรวจจับอาวุธรอบใหม่กันนะ
ค่ะ
คราวนี้ล็อตใหญ่
อ๋อ รถใหญ่กว่าเดิมไหม
เขาบอกว่าสู้กันระหว่าง ซี ที เอ็กซ์ เก้าพัน เวอร์ชันใหม่จากอเมริกา
ค่ะ ที่เคยซื้อมาแล้ว แต่นี่เวอร์ชันใหม่
เวอร์ชันใหม่
กับ
ขณะนี้เจอคู่แข่ง
คือ
อะไรนะขึ้นต้นด้วย แอล แอล อะไรประมาณนั้นอ่ะช่างมันเถอะช่างมันเถอะเอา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 สู้กันสนุกมวยถูกคู่
อืม อืม แหม เดี๋ยวต้องไปแอบติดตามหาวงในซะหน่อยเรื่องนี้
เอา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  กลับมาเรื่องนี้เลยเอาเรื่องแรกก่อน
ค่ะ
ก็อย่างที่สังคมได้รับทราบกันไปนะครับ น้องตั๊นจิตภัสร์ กฤดากรนะครับในที่สุดก็ยอมถอยนะ
ค่ะ
เมื่อวานสายๆตั้งโต๊ะแถลง
ที่ดุสิตธานี
แบบกลั้นน้ำตา
ใช่ เสียงสะอื้น
แถลงประกาศถอนใบสมัครตำรวจแล้ว
ค่ะ
นะด้วยคำอธิบายอย่างเยอะผมเข้าใจว่าไม่ต้องเขย่าขวดไม่ต้องปูพื้นเพราะว่าก็รับข่าวกันไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
ค่ะ
ทั้งวันและ
อืม รับรู้กันไปละว่ายอมถอนละ
ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะฮะ
ไม่เดินต่อละกับตำแหน่งในวงการตำรวจ
คำ แต่ข่าวไม่จบ
เพราะว่า
ทำไมข่าวไม่จบ
เออ ทำไมไม่จบ ก็น่าจะจบสิน้องตั๊นถอยแล้วอะ
เพราะ เพราะมีคนเอาเรื่องของน้องตั๊นไปต่อยอดถึงความสัมพันธ์กับลุงป้อม
โอ้ ช่างคิดกันไป แต่เห็นนานแล้วนะ ภาพนี้ออกมาพักหนึ่งละ <chuckles>
ปรากฏว่ามีคนไปปล่อยข่าว
ค่ะ
ภาพเป็นข่าว
ภาพเป็นข่าว
เป็นภาพของหลานตั๊นกับลุงป้อม
อืม
ตั๊นจิตภัสร์กับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับ
ค่ะ
ในภาพนั้นนะครับก็จะมี
น้องตัน
มี มีเค้กวันเกิดเป็นตัวเดินเรื่อง
ใช่ค่ะ น้องตันถือเค้กวันเกิด
ทางทางขวานั้นก็จะลุงป้อม
ลุงป้อม
ทางซ้ายนั้นก็จะเป็นหลานตัน
ยิ้ม
ตรงกลางจะมีเค้กวันเกิด
ใช่ ถ้าดูดีๆนะคะ ส่องไปที่เค้กก็จะเห็นนะคะ
เป็นตัวเดินเรื่อง
Happy Birthday
ทีนี้ทีนี้เอากันอย่างนี้ครับเสียดายเสียดายคุณผู้ชมจะเห็นภาพนะฮะมีทั้งหมดสามภาพด้วยกัน
ค่ะ
เราจะขึ้นทีละภาพขึ้นเลยนะครับ
อืม มาแล้วค่ะ
ส่วน คุณผู้ฟังฟังเราสองคนมโนไปเรื่อยๆ
ค่ะฟังแล้วค่อยเล่าไปนะ
นะฮะ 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 ไหลไปทีละภาพไหลไปทีละภาพเรื่อยๆแล้ววนกลับอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ อ่า มาแล้วภาพ
คุณผู้ฟัง มโนตามเรา
ค่ะ
มันเป็นภาพของ หลานตันกับลุงป้อม
กับลุงป้อม
และโดยที่ข้างหน้ามีเค้กวันเกิด
ใช่ค่ะ
เมื่อซูมเข้าไปที่หน้าเค้กกันนะครับ
อืม
ซูมเข้าไปที่หน้าเค้กมันมีข้อความหน้าเค้กว่า
ก็ เอ่อจะมีข้อความเขียนว่า Happy Birthday ตัน
เป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ T A N T Happy Birthday ก็ภาษาอังกฤษแล้วก็ตัน T A N T นะคะ ตัน อืม
ทำไมไม่ออกเสียงเป็นตัน
<laughs> เขาชื่อตันไง
จะได้โยนเค้กก้อนนี้ไปให้เสียตัน
อืม อ่า เป็นเค้กวันเกิดน้องตันก็เลย อ้อ นี่เป็นงานวันเกิดน้องตันนั่นเอง
ประมาณนั้นนั่นนะครับ
ค่ะ
ภาพสามภาพเนี่ยภาพทั้งสามภาพเนี่ยมันว่อนเน็ตมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ
ค่ะ
ในช่วงที่น้องตันมีเรื่องถูกต่อต้านกรณีไปสมัครตำรวจก็ยิ่งถูกขุดคุยขึ้นมาแชร์ต่อกันสนั่นหวั่นไหว
โอ้โยงกันไปนะคะ กระหน่ำกันน่าดูในโลกออนไลน์
คือ โยงกันจนกระทั่งผมเนี่ยสงสารพลเอกประวิตร
ค่ะ
โยงกันจนกระทั่งผมสงสารน้องตัน
ค่ะ ถูกโยง
อะไรจริงอะไรไม่จริง
ค่ะ
ว่ากันเยอะไปหมดว่ากันฟุ้งกันไปหมดเลยนะครับ
ใช่แล้ว
น่าเสียดาย แม่ แต่ว่าเป็นเป็นอิริยาบถที่ดูสบายๆก็คือพลเอกประวิตรไม่ได้แต่งเครื่องแบบ
ใช่ค่ะเป็นเสื้อเชิ้ตลำลอง
ไม่ได้สวมสูทไม่ได้ผูกไทเป็น
ลำลองลำลองสบายสบายเชิ้ต
ก็เชิ้ตเชิ้ตลำลองนั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนน้องตันก็จะเป็นเสื้อเสื้อเสื้อออกสีขาวมั้ง
เสื้อมี มีชื่อใช่ไหม
รู้สึก
ปัก
ที่อกเสื้อด้านซ้ายของเธอมีโลโก้อะไรผมไม่แน่ใจว่า
ประชาธิปัตย์
อ๋อใช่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 
ตัวหนังสือไง ใช่ไหม ประชาธิปัตย์
น้องตันสวมเสื้อแล้วที่อกเสื้อด้านซ้ายของเธอปักโลโก้พรรคประชาธิปัตย์
ปัก ค่ะ
อืม แล้วก็ทั้งสองมือของเธอก็ประคองประคองเค้กไว้ตรงหน้าข้างๆเธอก็คือด้านซ้ายของเธอเองนั้นก็จะมีพลเอกประวิตรอยู่ด้วยใน
อืม
ท่วงท่าที่ดูสบายๆชิวๆแต่เพราะไอ้ความชิวๆนี่แหละถูกแชร์ว่อนถูกโยงมั่ว
ค่ะ อืม แล้วก็จับโยงต่อจิ๊กซอว์กันไปเยอะแยะมากมาย
ผมเนี่ยสงสารจริงๆ
ค่ะ นักข่าวคงเห็นข่าวแล้วอดรนทนไม่ไหวต้องไปเปิดปากถาม
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานหลังจากที่น้องตันแถลงถอนใบอนุญาตสมัครตำรวจไม่ใช่แถลงถอนใบสมัครตำรวจ
ถอนละไม่เดินต่อละ อืม
นักข่าวก็ใจร้ายเหลือเกินใจดำมาก
อืม
นักข่าวพอปะหน้าลุงป้อมมันนะครับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณก็ก็ถามความเห็นเรื่องน้องตันไปถอนใบสมัครตำรวจ
ค่ะ
อืม พลเอกประวิตรก็บอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวมันเป็นเรื่องของตันมันไม่เกี่ยวกับผมเลยคุณมาถามอะไรผม
เรื่องของตำรวจ อืม กระบวนการมันก็จบไปแล้วเป็นเรื่องของตำรวจด้วยอืม
นักข่าวไม่ลดละ
ถามจี้ต่อ
นักข่าวถามต่อถ้าเปลี่ยนเป้าหมายมาสมัครเป็นทหารพลเอกประวิตรว่าอย่างไร
อืม อืม
พลเอกประวิตรก็ตอบเหมือนเดิมเฮ้ย
ยังไม่ทราบเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
เป็นเรื่องส่วนตัวมาถามอะไรผม
จะมาสมัครทหารหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
อืมอืมอืมสุดท้ายนักข่าวก็กั้นใจถามต่อเลย
อืม ภาพเนี่ยแหละ ถามเรื่องภาพนี้แหละที่หลุดออกมา
ถามถึง ถามถึงภาพที่มันว่อนเน็ต
ถือเค้กอวยพรวันเกิดเนี่ยแหละ น้องตั๊นเนี่ยแหละ
เป็นภาพน้องตั๊นลุงป้อมประคองเค้กวันเกิดหน้าเค้กมีข้อความว่า Happy Birthday ตั๊น
ค่ะ
รูปนี้โอ้โหสุดยอดเลย
ใช่ค่ะ พลเอกประวิตรตอบว่าไงคะ
นักข่าวกล้าถามพลเอกประวิตรก็กล้าตอบ
ตอบเลย
เมื่อกล้าตอบ สื่อก็สมควรที่จะหยิบเอาคำตอบของพลเอกประวิตรมาเผยแพร่
ใช่ค่ะ
ให้เป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่ง
ใช่ว่าได้ ตอบ
counter attack กับข้อมูลที่ปล่อยกันในโซเชียล
ในโซเชียล ถูกค่ะ
แหมพูดซะเราเป็นพระเอกนางเอกเลยนะเนี่ย
<laughs>
พูดซะเราสองคนเป็นพระเอกนางเอกเลยนะเนี่ย
อ่ะตอบว่ายังไง ตอบว่ายังไง ลุงป้อมตอบว่ายังไง
ไปฟังไปชมพลเอกประวิตรครับ
ไม่จะถามว่าได้
พวกนี้
ท่านลำบากใจไหมพอมีเรื่องน้องตั๊นเนี่ยคนก็มองว่าเออเพราะรู้จักผู้ใหญ่ในเขา
ไม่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 ลำบากใจคนรู้จักกันได้ทั้งนั้น ไม่มีปัญหาแล้วทำไมคุณรู้จักผมได้
ไม่มีปัญหาแล้วทำไมคุณไม่รู้จัก
คุณก็รู้จักผมเหมือนกันอ่ะรู้จักผมได้คุณก็รู้จักผมเหมือนกันอ่ะหรือไม่รู้จัก
รู้แต่ไม่ได้ไปสมัครเป็นตำรวจ
อ่าก็ใช่แต่มันก็มันไปหาเรื่องอ่ะหาเป็นประเด็นทั้งนั้นอ่ะคุณก็เนี่ยเนี่ยหน้าเห็นหน้าเห็นตาก็รู้จักกันดีทั้งนั้นอ่ะไม่รู้จักเหรอพอรู้จักก็ไปเขียนในโซเชียลมีเดียอย่างงู้นอย่างนี้นึกเอาเองนั่นอ่ะมโนทั้งนั้น
คือพอดีมีการแชร์ภาพตอนเป่าเป่าเค้กอะไรนะเค้กวันเกิดหลายปีแล้วนะ
ก็นั่น โอ้ตั้งโห ก็เขาเป็นหลานผม
อ๋อ
เออพ่อเขาสนิทกับผม พ่อแม่เขา เออฮะ เออบ้าป่ะพวกนี้ ว่าจะไม่พูดเลย
มีสัก
ไม่มีอะไรหรอกฮะ
ตอนคือตอนนี้คุณคุณคุณจิตรพัฒน์ก็บอกว่าจะไม่ไม่สมัครเป็นตำรวจแล้ว ถือว่าประเด็นนี้อยากให้ยุติไหมครับท่านรองครับไม่อยากให้
อยากให้ยุติหมายความไง
แถลงแถลงถอนตัวแล้ว
เออก็ก็ยุติกันไปก็หมดก็ก็ไม่เป็นแล้วก็จะไปเป็นนั่นอะไรเขาหรอนะ
จบละ
อืม มีหลุดมานิดนึงนะ ตอนถามเรื่องเค้กเนี่ย
ตกสายๆตอนสายๆเมื่อวานน้องตั๊นแถลงถอย
อืม ตอนสิบโมงเช้า
แถลงถอนใบ สมัครตำรวจ
ใช่ค่ะ ไม่เดินต่อ
ก็นึกว่าจะจบแต่ข่าวมันไม่จบ แต่ข่าวมันมาจบจริงๆก็ตอนบ่ายๆ
อืม
ตอนที่นักข่าวไปถามนำสิบคำถามยัดปากลุงป้อม
เกี่ยวกับน้องตั๊นด้วยนะ
และปิดท้ายด้วยภาพเค้กวันเกิด
ที่ว่อนเน็ตนั่นแหละ
ที่ว่อนเด็ก
ให้เคลียร์และอธิบายเลยถึงความสัมพันธ์ ถ้าพูดกันตรงๆ ถามถึงความสัมพันธ์เนี่ยแหละ
หนึ่งมโนทั้งนั้น
มโนทั้งนั้น
สอง ไม่กล้าพูด
อืม
สามเขาเป็นหลานผม
หลานสนิทกับพ่อแม่
อืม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 จึงเป็นที่มาของพาดหัวในมติชนนะฮะในส่วนที่เป็น
อืม
clicker
อืม
clicker ของของหัวข่าวนะครับ
ค่ะ
เขาขึ้นว่าบิ๊กป้อม
ป้อมชี้แค่สนิทพ่อแม่ แจงสัมพันธ์ลุงหลาน
อืม
เข้าใจไหม
มันก็ต้องเข้าใจสิ
อืม เข้าใจใช่ไหม อืม
ก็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 พูดให้ตัวเองพูดให้เราสองคนทั้งหล่อและทั้งสวยอีกนิดหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ว่า
ในโซเชียลเอาภาพเค้กวันเกิดไปแชร์สนั่นหวั่นไหวพร้อมกับ
อืม ข้อความวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา
โพสต์โยง มากมายแก่กองทีเดียว
ค่ะ
ดังนั้นดังนั้นเมื่อนักข่าวนักข่าวกล้าเอาภาพเค้กวันเกิดไปถามลุงป้อมและลุงป้อมลูกลุงป้อมก็ตอบ
พร้อมที่จะตอบและกล้าที่จะตอบด้วยอย่างที่ได้ยินไปเมื่อสักครู่แหละ
เมื่อกล้าตอบเราก็สมควรอย่างยิ่งในฐานะสื่อที่จะเอาคำตอบของลุงป้อมมาเผยแพร่
มานำเสนอใช่ค่ะ
เพื่อให้เกิดข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่ไป counter attack ข้อมูลที่ว่ากันเละตุ้มเป๊ะในโซเชียล
ใช่ค่ะ ที่เหลือก็อยู่ที่คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนั่นแหละค่ะ รับฟังข้อมูลทุกด้านจะคิดจะอะไรยังไงก็ไม่เกี่ยวกับเราแล้ว
แมวสาวสวยขึ้นเยอะเลย
อืม จบข่าวนี้สักทีนะข่าวน้องตันเนี่ย
จบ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 พอละพอละ
อืม
คราวนี้มีเมื่อวานมีตั้งแต่เมื่อวันซืนเมื่อวันซืนแล้วก็เมื่อวานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีพี่พี่น้องในสังคมตำรวจก็โทรมาแซวพอจบรายการสิบโมงปั๊บสิบโมงห้านาทีสิบนาทีมาหลายสายเลย
ยังก้าวไม่พ้นห้อง
คือเขาโทรมาแซว
ว่า
เขาบอกไหนเมื่อวานบอกจะพูดถึงข่าวน้องตันเป็นครั้งสุดท้าย
อืม
ทำไมวันนี้มีแลบ
อ๋อ เอามีถามเหมือนกันใช่
เออ
อะไรนักหนาบอกก็มันมีประเด็นไง
ทำไมมีแลบ
ก็จะเคลียร์ๆให้มันจบๆปิดบัญชีกันไปเลย <laughs> มันเป็นประเด็นอยู่ ใช่ไหม เท่านั้นเองไม่ได้มีเหตุผลอะไรยังไงเลย ประเด็นมันเป็นข่าวได้เท่านั้นเอง
อืม
เราก็นำเสนอ
ที่จริง ที่จริงเราก็ตั้งใจจะเอาเอ่อคลิปของคุณสุเทพ เทือกสุบรรณนะ
ค่ะ
คือเมื่อวานเนี่ยนักข่าวก็ไปถามนำ
ใช่
เอาเรื่องน้องตันไปยัดปากคุณสุเทพ เทือกสุบรรณก็ได้พูดออกมาคำหนึ่งบอกว่าคนที่ต่อต้านน้องตันเนี่ยใจแคบ
อืม ใจแคบ ใช่ ขัดขวางเนี่ย กลุ่มที่ขัดขวางเนี่ย ใจแคบ
ทีนี้ทีนี้เราสองคนก็มานั่งเอ่อเราสองคนนะฮะและทีมงานก็มานั่งตรึกตรองนะถ้าเราเอาคลิปและเอาวลีนั้นของเอ่อทิดสุเทพมาเผยแพร่
ค่ะ
มันก็จะทำให้เกิดความร้าวฉาน
ขึ้นไปอีก
ระหว่างผู้คนมากขึ้นไปอีก
เออ
ผู้คนในสังคมตำรวจที่เขาต่อต้านแรงถึงขนาดบอกว่าถ้ารับน้องตันจะไม่ยกมือไหว้นายเนี่ย
อืม
ก็คงจะมีการตอบโต้คุณสุเทพ
ค่ะ
มาข่าวที่ว่ามันควรจะจบตั้งแต่บิ๊กป้อมหรือลุงป้อมให้สัมภาษณ์นะครับมันก็จะย้วยต่อ
อืม
มันก็อาจจะไม่เกิดคุณูปการใดๆกับสถานการณ์ของประเทศนั่นแน่
ค่ะ โอ้โฮพระเอกมาก
หล่ออีกแล้วหล่ออีกแล้ว
พระเอกมากช่วยกู้สถานการณ์
หล่ออีกแล้วหล่ออีกแล้ว
แต่ก็ทำให้สถานการณ์คลี่คลายลงไปเยอะนะในวงการตำรวจก็เรียกได้ว่าคลามดาวสถานการณ์เบาลงไปเยอะเลยนะคะแรงต้านอะไรต่างๆก็เริ่มเงียบไปละ
หล่ออีกแล้ว ก็เบาลงเบาลงเบาลง เบาลง แต่ว่ากันที่จริงไอ้วลีที่ว่าคนต่อต้านใจแคบของคุณสุเทพมันกระจายตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นตอนตอนตอนกลางคืนนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
เอาที่จริงเมื่อคืนนะครับก็อีกมันมีบางบางกลุ่มก็พยายาม ที่จะสื่อสารกับหมาแก่
อืม
ก็คือผมนี่แหละ
ต่อยอดเหรอคะในประเด็นนี้
บอกว่าเออคุณสุเทพพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะ ที่ต่อต้านนั้นเพราะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสรุปก็คือใช้เส้นเข้ามาหรือเปล่า
อืม
กระบวนการรับสมัครนั้น ล็อกสเปคหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น
อ่าตามข่าวลือข่าวลือ
นั่นก็ว่ากันไป
มองว่าเหมือนล็อกสเปค
ก็ว่ากันไป
อืม
มากมายไก่กองทีเดียว
ค่ะ
มันก็น่าจะจบจริงๆแล้วนะ
ก็น่าจะจบแล้วล่ะสำหรับครั้งนี้สถานการณ์ต่างๆเพราะดูแล้วข่าวจากแวดวงตำรวจเนี่ยก็เงียบไปละ
เออเออเออ เออ คุณแมวสาว
ค่ะ
ได้เห็นภาพของน้องตันลุงป้อมและเค้กวันเกิดเนี่ยดูกี่ทีกี่ทีก็ต้องยิ้มที่มุมปาก
อืม ทำไมคะ ก็เป็นภาพลุงหลานถ่ายรูปคู่กันมีขนมเค้กตรงกลาง
มีความสุขไปด้วย
<laughs> ค่ะ
พอแล้วมั้ง
ควรจะพอ
ตอนแรกก็เป็นพระเอกนางเอกอ่ะคือพูดมากกว่านี้จะโดนตบปาก
จะเป็นผู้ร้ายแล้ว
จะโดนตบปากพอแล้วพอแล้วพอนะพอนะพอนะ
อ่ะ พอนะคะ
เอาละครับ
ช่วงนี้ไปพักกันก่อนดีกว่านะคะพักกันสักครู่ค่ะ